สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับสาวเซโนสะใภ้อีสานคือเก่าเนาะจ้า
ให้ไก่กินนะ
น้องทำไร
ทำอะไร
ฮะ
กิน
น้องเอาอะไรให้ไก่กิน
อันนี้กินอันนี้กิน
อุ้ยมันจะกัดมือไหมเนี่ย
อ่ะให้ตัวนั้นด้วยนู่นให้ตัวนั้นด้วย
กิน
อ่ะ ให้ตัวใหญ่ด้วย
ให้ตัวอะไร
นู่นนู่น
น้องให้ตัวอะไรต่อนะ
ให้มันมากินเองให้มันมากินเอง
น้องก็บิดตาตูน
เอาสิ
โอเค
อ้ำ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 บอกไก่ดิอ้ำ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 
ไม่
อ้ำอ้ำ
อ้ำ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 
ให้กี่บาท
อุ้ย
เดี๋ยว
10 บาทกลัวกลัว กลัวไหม
ตัว น้ำ
มันมาเลย
น้ำ
จ้า
เก็บไว้ตรงนี้
น้องไปเก็บตรงนู้นเนาะ น้องไอ้พามันไปเก็บตรงนู้น
มันตรงนี้มาเอาตรงนี้แล้ว เอาจามเอาตรงนี้เยอะๆเลย
ไปเก็บเอากับพ่อลูก
นี่เอาจามไม่เอาตัวนี้ โอ้เยอะจังเลยมาเอาเลย
อุ้ยเยอะจัง
ระวังนะระวังล้มนะ นี่ปิดเอาเก็บเอาเก็บเอานี่ ไม่เอาข้างบนนี่
เนี่ย
ไม่แอะแอะนะมันตกแล้วนี่
ข้างบนน่ะลูก
นี่ ข้างบนเลือกเอาเก็บเอา
ว้าว ว้าว
อุ้ย
เก็บเก็บเก็บเยอะๆเลย
อุ้ย เอาไม่ได้
น้องทำอะไร
น้องเก็บลูกตะกบ เก็บหมากตะกบมานี่ <laughs> จากที่ว่าเราเอาไทยแล้ว <laughs> ว่าไม่อยากทืบเลยเนาะ ลูกอะไรนะเขาเรียกเนี่ยคนไทยเนี่ย
ตะขบ
ตะขบเหรอ
น้องกินดูดิ
อยากได้ต้นพันธุ์มันเห็นไหมวะเอาลูกตะกบ
กินไม่ได้ กินไม่ได้
กินได้
ไม่เอาแอะไม่กิน
กินได้
ไม่กินไม่กิน ไม่กินไม่กิน
เอะเอะ
มือเปื้อนแล้วมือเปื้อนแล้ว
เอ๊ะ โอเค
เอะเอะ
เก็บเอาเยอะๆมาให้ไก่กินเลย
เอาไปให้ไก่แล้ว
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ยไปไป
อุ้ยอุ้ย ดีไหม
กินไหม
กินไหมถามไก่กินไหม
กินไหมเนี่ย
กินไหม
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก
ไก่กลัวน้องอ่ะ
กินแล้ว
ลูกอีก
นี่นี่เอาเข้าจานนี่นี่
ทีแล้ว
กินแล้วเนี่ยนั่นไงกินแล้ว
อะไร กินไหม
ใครจะบอกมาลูก ใครจะบอกมาให้ไก่กิน
มาตรงนี้ ให้ตัวนี้หน่อย
อันนี้ตัวเล็กหน่อย ตัวเล็กกินไหม ตัวเล็กกินไหม อร่อยไหมถามไก่ดิ
ทำ
อร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่คนอ่านเหรอวะนี่ โอ้
อร่อยไหม
อร่อยไหม
พี่ไก่
พี่
ไก่กุ๊กกุ๊ก
พี่ไก่อร่อยไหม
น้องไข่อาจจะเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องระวังตกนะ
เปิดเข้านี้เปิดตรงนี้นี่
น้อง
เปิดตรงนี้เออ
ไหน
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
ไก่เขาจะเมื่อเลี้ยงของเราเนาะบอก
ไก่น้องบอยพี่น้องเพิ่นจะเอาเมื่อเลี้ยงอยู่ฝั่งลาว จักสิเอาเมื่อได้อยู่บ่น้ำรถ
ลองเบิ่งเนาะทำเพื่อบ่ได้เพิ่นเอาเพื่อนว่า เคยเมื่อตัวละ500 บาทเนาะ <laughs> เขาสิขอร้องเพิ่นว่าเออขอนำ200 เนาะค่าข้ามไปค่าข้ามเมื่อเนาะ
เดี๋ยว หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วไปเอาอีกนะน้องจะไปเอาอีกเหรอ
เขามี6 ตัวเลยจักบาทด้วยเนาะ
ไม่เอาอีก
เดี๋ยวเขาใส่กล่องเนาะเอาข้ามไม่ได้ ระวังนะ
อย่าวาง
เก็บได้ไหม
เด็บได้
โอ้ น้องเก่งจังเลย
เอ้ย
เอาลูกแดงๆไหนสีแดงๆอยู่ไหน
สีแดงแดงอยู่นี่
อันนั้นดำดำ เอาสีแดงๆลูกหนู
นะ
สีแดงๆลูกแดงๆนี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่
อุ้ย หัก
นี่ นั่นไงเออ
เข้าเอาไว้ตรงไหนเข้าเลย
สีแดงๆ
พ่อดูไหน
เนี่ยพ่ออยู่ข้างในเนี่ย
เข้าขึ้นทางเครื่องบอก
เรียกพ่อจ๋าค่ะ
พ่อทำอะไร
พ่อทำอะไรโอ้ยโอ้ย
เอาไว้เราเครื่องนี้เนาะเราตู้นี้เนาะ
เออ
ให้ตายจุกจุกกิน
ทำอะไร
นะ พ่อทำอะไร
อะไร
พ่อทำอะไร
เก็บของ
เก็บท้องเหรอ
จ๋าอะไรขึ้นมาไม่ต้อง
อย่าขึ้นไปลูกอย่าขึ้นไป
เดี๋ยวตกไปดูไก่นู้น เอาดิดิเอาจานนี้ ตัวอะไรนี่ นี่ไงนี่นี่
เหมียว เหมียว
เดี๋ยวจับนี่อยู่
อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อ
ไปแล้วไปแล้วไม่จับไม่จับ
เหมียว เหมียวเอาอีก
เอาอีก เอาอีกน้องเดินระวังนะ
ระวังล้มนะระวัง
น้องล้มนะ เอาลูกสีแดงๆค่ะ ไหนสีแดงๆอยู่ไหน
แดงแดงอยู่นี่
เอาเยอะๆเลย เอาเยอะๆเลยเอาอีกนี่นี่นี่ป้าเก็บให้เนี่ยนี่
นี่
อ่ะ ขอบคุณป้าก่อน
นี่
ใบมันไม่เอาขอบคุณค่ะ ป้าไปให้พ่อบอย เออเอาทิ้งนะลูกใบไม่เอา อ่ะป้าจะให้น้องชิมเนี่ยอันนี้น้องชิมดูจิ น้องชิมไม่ต้องจับไม่ต้องจับมือน้องเปื้อน กัด อร่อยไหม
อะไร
กินอีกไหม <laughs> กินเหมือนไก่แย่งของไก่กินไหม น้องแย่งของไก่กินเหรอ อร่อยไหมน้องจะกินอีกเหรอ
ทำไม
ฮะน้องจะไปให้ไก่เอาไป ระวัง
จับไหม
กินแล้ว กินไหม
กลัว
กินไหม
กินไหม
กลัวน้อง
ไม่กินไม่กินอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว กินไหม
อุ้ย อุ้ย
กลัวกลัวแล้วไม่กิน
กิน
กินไหม
ไหน
กุ๊กกุ๊ก ให้กุ๊กกุ๊กให้ตัวนั้นให้นั้นตัวนู้นดีกว่า
ตัวนี้อิ่มแล้ว
อันนี้มาเอากับป้าอีกลูก
ตัว
มันกลัวมันกลัว
น้อง
ตัว น้องตัว
จุ้ย
ดู
ไก่อิ่มแล้ว
น้องก็จะกินแต่อย่างนี้ น้องก็จะกินแต่ กินแล้ว
กินแล้ว
กิน
<laughs> บอกไก่กินตะกบ มันจะกินลูกกระตาน้องแล้วนะ
กินตักตัก
น้องชอบไหม
ชอบ
น้องเอาไหม
เอา ไปหนึ่ง
เอาตัวไหน
อันนี้อะไร
ใส่ข้าวตักข้าว
แต่เจ้า
เจ้าให้ไก่กิน
เราให้แต่กิน มันก็จะ นี่ เดี๋ยว
ฮะเทให้ไก่กินเหรอ
พอแล้ว หมดแล้ว
มาล้างมือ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 เนี่ย
ไปล้างมือขึ้นข้างบนไปลูกไป
ล้างมือเดี๋ยวพ่อ ล้างมือล้างมือ
มักน้ำ
ล้างดีๆล้างดีๆล้างล้าง
มักเล่นน้ำ
ฮุกถูถู เออนั่นแหละเออนั่นแหละถูถูล้างมือล้างมือดีๆพอแล้วพอแล้วไปไปขึ้นข้างบน เดินขึ้นได้ไหมนะบันไดนะ
ไม่ได้
ได้เหรอ
ไม่ได้
ไปเดินเดินระวัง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 ล้ม
อุ้ย
ไป
อุ้ย
นี่นี่เดินนี่
อุ้ย
ระวังระวังเบา
ไอ้ ไอ้ ไอ้
ๆระวังล้มนะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ไปไปไป
หนึ่ง
สอง นับเลยนับเลย
สอง
สาม
สอง
สูงมะสูงมะ นับหน่อยนับหน่อย ไม่ไปไม่ไป
นี่เลย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
มือเปื้อนเหรอ
มือเปื้อน
โอ้ไปล้างมือปะล้างนู่นล้างนู่นไป ล้างมือไป
เอ๊ะเอ๊ะ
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 ล้างมือ
มารอแล้ว
อ่ะพอแล้ว พอแล้วเดินเดิน เดินเดิน
น้ำบุญ
ไปไปก่อนนะ
ไม่
เฮ้ยอะไรเด้วันสิไปทำงานได้เนาะ ไปไปทางไหน
จะให้พ่อกลับ ให้อาฉุกอุ้มหน่อยอาฉุกอุ้มหน่อยนะ
อย่า
สบายดีพี่น้อง ไม่ทำไม่ทำน้องจะเอาอะไรกินปีโป้อีกไหมอาฉุกเอาให้นะอาฉุกเอาให้นะไม่จับตู้เย็นเดี๋ยวอาฉุกเอาให้
เอ้าแมงน้องไปไหน
เอ้าเอ้า น้อง น้อง แมงน้องไปไหน ตัวอะไรไปไหน ไปไหนแล้ว อุ้ยอยู่นี่เอง จับใส่กล่องเลย
ซีรีส์มัน
เออ บอกไอซิรีเบิ่งว่ะ ลีรู้น้องเอามาจากไหนเนี่ยตัวอันนี้เอามาจากไหนพี่น้องจักรจั่นตัวใหญ่ น้องจะกินปีโป้เดี๋ยวอาสุกป้อนนะอาสุกป้อนนะ เดี๋ยวมันจะหกเดี๋ยว
น้องไม่จับ
น้องไม่จับมันเปื้อนอาสุกป้อน อร่อยไหมคะ อร่อยไหมน้อง
พ่อดูไหน
น้องทำอะไร
พ่อดูไหน
ไหนหาดูดิ
พี่น้องพ่อน้องไปไหนแล้วน้องน้องกินปีโป้อีกก่อนกินปีโป้อีกก่อน
พ่อดูไหน
เอากินปีโป้อีกก่อน
พ่อดูไหน พ่อดูไหน
พี่น้องถามหาพ่อพ่อลองลีลองเบิ่งเป็นถามหาพ่อก่อน น้องไปไหนน้องไปไหน
น้องจะไปไหนลูก
พ่ออยู่ไหน
ฮะ
พ่ออยู่ไหน
เข้ามามันแดดลูกเข้ามามันแดด
พ่ออยู่ไหน
มันแดดลูก
พ่ออยู่ไหน
มันแดดน้องโอ้ไปหาพ่อเหรอน้องอยากไปหาพ่ออาสุกพาไปเด้อไปอาสุกพาไปหาพ่อเด้อไปไหมน้องไปหาพ่อไหมให้อาสุกพาไป
พ่ออยู่ไหน ไปหาพ่อ
ไปหาพ่อ
เดินเด
โหพี่น้อง้ คันสิไปหาพ่อให้อุ้มคันบ่ไปหาพ่อแล้วบ่ให้อุ้ม อีตนเด้
น้องก็ไปหาหมอ
น้องจะไปหาพ่อ น้องจะกลับลาวกับพ่อไหม กลับไหมพ่อจะกลับไปทำงานที่ลาวแล้วนะวันนี้นะ ไปหาพ่อไปหาพ่อ
น้องก็ไปหาพ่อ
พ่อ ไปไหนแล้วเนาะ พ่อไปไหนแล้วเนาะไปหาพ่อข้างในดิน้องพ่ออยู่ข้างในนี่หรือเปล่าไปหาดิ นี่ประตูไปหาดิประตูเร็วๆไปหาสิ พ่ออยู่ข้างในเนี่ยไปหา
น้องจะไปหาพ่อเพิ่นว่า
พ่ออยู่ตรงนั้นนะไปหาดู
พี่น้องเอ้ย
พ่อเรียกพ่อดูพ่ออยู่ไหน
พ่อจ๋าเรียกพ่อจ๋ากันลูก
พ่อจ๋า
พ่อ
อยู่ทางนี้ลูกทางนี้
ไปทางนี้เรียกพ่อจ๋าเรียกพ่อจ๋า
พ่อ
พ่อจ๋า
จ๋า
จ๋าเอ๋
อุ้ยพ่อจ๋าอยู่นี่ไงโอ้หาวะ หาเหรอ
ยิ้ม
โอ้
หาพ่อจ๋า
ยอยู่ตรงนี้ไง มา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 
หัว
ไปไปเล่นข้างนอกโอ
เห็นแล้วเห็นพ่อ้จ๋าละ
ย
พ่ออีกเด้พี่น้องเอ้ย
ลองรีหาเนาะบาดนี้เนาะเพิ่นหาเนาะ โอ้เห็นอะไรเด้ไปเมื่อพ่อจ๋าไป ไปกินน้ำกินน้ำไปกินน้ำ
กินน้ำก่อนน้องพ่อกินน้ำ
น้องกินน้ำไหม
ไหน
น้องกินน้ำไหม
พ่อกินน้ำ
เกี่ยวน้องอยู่ไหน
พ่อกินน้ำ
เอ้ยน้องมีปีโป้อยู่นี่
น้องกินน้ำไหม
นั่ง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 อีก
น้องคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสุกเอาขึ้นนั่ง
นั่ง
ไป นี่
มือน้อง
ลูก เอาขาตั้งกล้องออกอีกไหม
ฮักอีกแล้วจังเลย
ดูนะ
ขาตั้งกล้องไอ้นางฮักพี่น้อง
โอ้ยเปียกโทรศัพท์ป้าลูก
ไอ้นางได้เอาเนี่ยมามัดใส่เอาโอ้ย
โอ้ย
เปียกโทรศัพท์ปะนาง
ลูกโทรศัพท์ลูกไม่ยิง
มายิงปะนางนะพี่น้องพ่อเพื่อนลองเฮ็ดไปกินน้ำเลยเลี้ย
โอ้ยอย่ายิงป้า
ยิงแม่นแน่น้องเข่า อันนี้กินปีโป้เลย พ่อเฮ็ดไปลีหยอกซื่อๆพี่น้องหาพ่อ
โอ้
อีตนเด้
ย
พ่อตัวไหน
นี่เด้พ่ออยู่นี่เด้ หาพ่ออีกแล้ว นั่นเช็ดปากเช็ดปากมาอาสุกเช็ดปากนี่เด้พ่อมาแล้วพ่อไปเอาแก้วน้ำมาลินให้น้องกินนะ
แม่
เดี๋ยวพ่อมาพ่อไม่ได้ไปไหน
น้องรักพ่อไหมคะ
น้องรักพ่อไหม อยากอยู่กับพ่อบอยไหมน้องน่ะ
รักพ่อบอยไหม
นี่พ่อบอยเอาน้ำนะพ่อบอยเอาน้ำอาสุกป้อนนะอาสุกป้อนปีโป้นะ แอมอ้ำน้องชอบกินปีโป้โอ้ย หกแล้วหกแล้วเดี๋ยวพ่อมาแล้ว
กินน้ำอุดเลย
พ่อเอาแก้วน้ำมาให้แล้ว พ่อเอาแก้วน้ำมาให้แล้วน้องจะกินน้ำใช่ไหม กินน้ำ กินน้ำกินน้ำ น้องจะกินน้ำ
อร่อยไหมคะ
อุ้ยอุ้ย
อร่อยไหมคะ
ปีโป้
กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เฮ็ดได้เนาะสิเมื่อใดเนาะบาดนี้
พ่อกินน้ำไหม
พอกินนี่
เนี่ยพ่อกินน้ำไหมเดี๋ยวน้ำพ่อกินน้ำเย็นน้องกินน้ำอุ่นนะ โอ้น้ำหกน้ำหก น้องกินน้ำเยอะจัง
พอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วอิ่มแล้ว
เดี๋ยวกินปีโป้คำหนึ่ง อิ่มหรือยัง
น้องกินมัมไหมคะ
น้องกินมัมมัมไหม
น้องกินมัมมัมไหม
มัมมัมน้อง
ยังไม่กิน
ยังไม่กินว้ายน้ำหกว้าย
เราหกแล้ว
น้ำหกน้ำหกน้องค่อยๆกิน
เปียกหมดแล้ว
เปียกหมดแล้วเสื้อใหม่น้อง
สวยไหมนี่เนี่ย
น้องชอบ
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบ น้องชอบนะ พอแล้วพอแล้ว
เอาบัตรซื้อเมื่อจะเขียนเลยเนาะบัตรเลยเนาะ
ยังตามหาพ่ออยู่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดกลับ้
เด
อุกเลย
พี่น้องเลย
หาก็เห็นสองมือหนึ่งเนาะติดล่ะ
ความผูกพันเนาะจ้ะพี่น้อง
ไม่ปานานนั่งตรงนั้น
<laughs> บัดอาซุกบัดอุ้มบ่ได้
นั่งตรงนี้แหละ
หลอกว่าสิพาไปหาพ่อจังให้อุ้ม
เช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อย
เปิดเพลงยิ้มเรา
เอาเช็ดปากหน่อย
เย้ ยิ้ม ยิ้มรักจังเลย
อร่อยไหม
รักจังเลย
โอ้อร่อยไหม
ไม่กินพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
พอแล้วลูกกินน้ำ
พอแล้ว
เช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อยเช็ดปาก
พอแล้ว
เช็ดปากเช็ดปาก
อ่ะ เช็ดเองเช็ดเอง
เช็ดเองเลย
โอ้เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองด้วย
เก่งจังเล ยน้องข้าวเก่งจังเลยเช็ดปากเองเป็นด้วย
อันนี้อะไร
น้ำเย็นน้ำพ่อ
น้ำเย็น นี่อะไรนี่อะไร
กุญแจ
โอ้รู้จักกุญแจ
กุญแจบ้า
กุญแจ กุญแจบ้าน
เจ๊ป้า
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
กุญแจป้า
อันนี้อะไร
นี่อะไร
กระดาษทิชชู่ทิชชู่
นี่ชื่อ
โบกินแล้วอิ่มแล้ว
นี่อะไร
อันนี้อะไร แก้วน้ำ
น้ำน้อง
น้ำน้อง
น้ำ
มากินน้ำแหละ
ผิวดีได้กินน้ำไปบอก
ไงนี่อะไร
แก้วป้านาง
เจ้าปานาง
พี่เพชรไปไหน
อันนี้อะไร
แก้วน้ำ
แก้วน้ำน้อง
ใช่ แก้วน้ำน้อง
อันนี้อะไร
แก้วน้ำป้านาง
นี่ไงตัวอะไร
ตัวนก
ตัวอะไร
ใช่ตัวนกหรือตัวไก่
ตัวอะไร
ช้างใช่ช้างไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ช้าง
ตัวอะไรเนาะ
ตัวอะไร
ตัวไก่หรือเปล่า ตัวไก่ ตัวไก่ ตัวไก่หรือเปล่า ตัวไก่หรือเปล่า เฮ้ยตัวนก กินน้ำ
มาให้ป้าอุ้มน้อยค่ะ
กอดกระตับบาดนี้
นี่เปี้ยเลยนี่ป้านี่ไปรับมานี่
กอดปานกับแก้บ่ให้พ่อกลับแล้วบ่บาดนี้
พี่น้องบัดนี้อันแม่นางกันที่ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีจ้า บ๊ายบาย